ฝันเห็นคนร้องคาราโอเกะ ท่านจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ สภาพจิตใจที่อ่อนแอจะเข้มแข็งขึ้น ก่อนหน้านี้ท่านมีปัญหาเรื่องความรัก ท่านมีความปวดร้าว มีความเจ็บช้ำในจิตใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย ท่านก็จะสบายใจขึ้น ท่านจะมีความสุขในชีวิต และได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง ท่านจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง อาจจะเจอกันโดยบังเอิญ ใช้เวลาคบหากันได้ไม่นานก็อาจจะได้แต่งงานอยู่กินกัน ท่านจะสมหวังในความรักหลังจากรอคอยมานาน มีดวงอาจจะได้เดินทางไปต่างจังหวัด มีดวงว่าน่าจะได้ไปเที่ยวทะเล เลขนำโชค 26 26 62 ขอให้ท่านโชคดีค่ะ